สวัสดีครับ บ้านรักอ้นยินดีต้อนรับครับ วันนี้น้องๆก็อายุครบ1 เดือนเต็มครับ ดูก็อ้วน เราก็รีบแยกนะครับ เพราะว่า1 เดือนแล้ว แม่เขาจะน้ำนมจะเหลือน้อยละเพราะเลี้ยงลูกเขาเยอะหลายตัว และอีกอย่าง น้องมีฟันนะครับเนี่ยดึงไม่หลุดนะครับ กัดนมแม่เขามันก็เจ็บ แล้วมันถึงเวลาแยกแล้วครับ นี่ ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยว เอาไปเลี้ยงให้เอง ถึงเวลาแยกก็ต้องใจแข็งหน่อยครับ แต่อ้นมันดีอย่างหนึ่งครับ เวลาเราแยกแม่แยกลูกกันเขาไม่เสียงดังเหมือนไก่ครับ ถ้าไก่นี่แยกนี่ลูกเขาจะร้องหาแม่เขา แต่อ้นดีอย่างครับ เวลาเราแยกน้องก็จะไม่เสียงดัง นี่แหละครับ ประเด็นที่จะตามมาก็คือน้องจะดูดหูกันครับ เพราะว่าเขาเคยติดหัวนมแม่เขาเนาะ ในทีนี้ถ้าเราแยก เขาก็จะเริ่มหาที่ดูด สาเหตุ การดูดหูและดูดหลังกันก็จะเกิดขึ้นครับ เวลาเราแยกมาก็เตรียมเบาะไว้เลยครับ ผ้าเศษผ้าที่เป็นเสื้อผ้าของเรา ให้น้องจะได้จำกลิ่นเราได้ อาหาร ใส่ไปเลยครับ หลักๆเลยครับข้าวโพด อ้อย มันเทศ น้องจะกินตั้งแต่หย่านมเลยครับ นี่แหละครับ ยันโน่นเลยครับ เราจะเลี้ยงให้อาหารแบบนี้แหละข้าวโพด อ้อย มัน แล้วก็ให้ยันน้องเขา
อ้อย
8-9 เดือนถึงวัยผสมพันธุ์นั่นแหละครับ เราจะเลี้ยงแบบนี้แหละ ให้อาหารเดิมๆซ้ำๆแบบนี้วนไป นี่แหละครับ
น้อง
ช่วงนี้พะเยาฝนตกนะครับ สงสัยต้องได้กกไฟ บางครั้งเราต้องกกไฟให้น้องนะครับนะ เพราะว่าช่วงหนาว ช่วงที่หนาวจัด หรือฝนตกอย่างเงี้ย น้องก็จะหนาวตอนกลางคืน กกไฟแล้วก็หากล่องกระดาษมานะครับ เจาะรู หาไฟกกลูกไก่นะครับ ไม่ได้ไฟทั่วไปที่มีความร้อนประมาณ 60 วัตต์ 40 วัตต์ 100 วัตต์ แล้วแต่ขนาดของบ่อนะครับ เราก็จะปิดฝาข้างบน นี่ครับ ขั้วผมใช้ขั้วแบบเป็นเซรามิกครับ ทนร้อน ปกติเขาจะหลอมละลายนะครับ ต้องระวังนะครับ อย่าให้ไปถึงน้องข้างล่าง เอื้อมถึงปุ๊บกัดสายไฟก็ไฟดูดตายนะครับ เคยมีที่นี่เคยมีครับ หย่อนให้ไก่แล้วก็สายไฟพาดบ่ออย่างนี้ ก็หาหลอดไฟที่หลอดไฟกกลูกไก่นะครับ ไม่ได้หลอดไฟที่เป็นแค่ให้แสงสว่าง นี่เลยครับ วิถีพ่อเลี้ยงเดี่ยวกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับ ตั้งแต่นี้ไปก็ต้องได้เลี้ยงน้อง ปิดฝาครอบครับกันยุง